จากพฤติการของครูเวรไม่เป็นการกระทำที่เป็นการลงโทษหรือการกระทำที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมหรือย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ตามมาตรา 6 และพลศิริวัฒน์ไม่ใช่ถูกควบคุมตัวตามมาตรา 3 แห่งพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานการกระทำที่ทำให้บุคคลสูญหายพ.ศ. 2565
อย่างแรกต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีที่พูดถึงพรบอุ้มหายขึ้นมานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วพรบอุ้มหายเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามีความหวังที่จะทวงความยุติธรรมกลับมาให้พี่น้องทหารเกณฑ์ที่เสียชีวิตของเรานะครับเพราะพรบอุ้มหายเนี่ยเป็นพรบที่จะช่วยตัดอำนาจของศาลทหารแล้วก็นำการสอบสวนการกระบวนการยุติธรรมเนี่ยกลับมาสู่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับแต่ว่าในเคสนี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีพูดถึง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับพูดถึงการสืบสวนนะครับสอบสวนปากคำพยานซึ่งผมเข้าใจว่าเป็นการสืบสวนสอบสวนในหน่วยงานกองทัพด้วยกันเอง แล้วก็ท่านสรุปเองว่าเคสนี้ไม่เข้าข่ายพรบอุ้มหายเพราะว่าไม่ได้เป็นการกระทำทรมานนะครับซึ่งตรงนี้ผมอยากจะมีคำถามเพิ่มเติมว่าการที่สอบสวนกันเองในหน่วยงานเดียวกันเองเนี่ยเป็นการกระทำเพื่อปกป้อง คนในหน่วยงานเดียวกันเองหรือไม่นะครับแล้วก็การที่เราด่วนสรุปนะครับว่าเคสนี้ไม่เข้าพรบอุ้มหายเนี่ยเป็นการ ตัดอำนาจการใช้พรบนี้อย่างสมเหตุสมผลหรือเปล่าแล้วก็ท่านไหนเป็นควรจะเป็นผู้มีอำนาจตัดสินใจว่าเคสนี้เป็นการเข้าพรบอุ้มหายซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นทางฝั่งของกระทรวงยุติธรรมมากกว่าที่เราจะมาตัดสินกันเองว่าเข้าเกณฑ์พรบอุ้มหายหรือเปล่านะครับ
เป็นการตัดประเด็นการอุ้มหายหรือไม่นะครับไม่ได้นะครับก็คือเมื่อญาตินะครับยังติดใจนะครับที่จะเอาความทางเราก็ได้อำนวยความสะดวกให้กับญาตินะครับในการแจ้งความกับสถานีตำรวจนะครับซึ่งหลังจากที่ทางเจ้าที่ตำรวจได้ดำเนินการสอบปากคำแล้วถ้าเจ้าที่ตำรวจเห็นว่านะครับกรณีนี้เข้ากรณีคดีกรณีอุ้มหายนะครับก็สามารถที่จะส่งฟ้องนะครับต่อไปได้ทางกองทัพก็ยินดีที่จะอำนวยความสะดวกและก็ให้ความร่วมมือนะครับไม่ได้ตัดประเด็นไปนั้นทีเดียวนะครับ
ก็คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันค่อนข้างชัดเจนว่ามีการทำทรมานเกิดขึ้นนะครับทั้งมีการเตะนะครับทั้งมีการปล่อยให้ตากแดดซึ่งผมคิดว่าอันนี้น่าจะเข้าพรบอุ้มหายอย่างชัดเจนและคิดว่าการสอบสวนเนี่ยน่าจะเป็นหน้าที่ของกระทรวงยุติธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็น DSI อัยการหรือตำรวจคุณจะมีหน้าที่เข้ามาสอบสวนนะครับแล้วก็สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็นเลยนะครับเป็นสิ่งที่กองทัพต้องทำให้เห็นเป็นบรรทัดฐานว่าจะเป็นองค์กรที่ไม่ปกป้องผู้กระทำผิดนะครับและไม่สนับสนุนวัฒนธรรมลอยนวลพ้นผิดเพราะฉะนั้นกองทัพเองเนี่ย แทนที่จะสอบสวนกันเองนะครับหรือว่าทำสิ่งที่เกิดขึ้นมาเหล่านี้ให้เป็นแดนสนธยาอย่างที่เรารู้สึกอย่างที่เป็นมาตลอดนะครับกองทัพควรจะเปิดเผยขั้นตอนการลงโทษผู้กระทำผิดให้ชัดเจนขั้นตอนการสืบสวนทุกอย่างนะครับต่อสาธารณะให้ประชาชนได้เห็นอย่างชัดเจนรวมถึงมาตรการการเยียวยาของผู้ที่ถูกละเมิดจนเสียชีวิตนะครับผมคิดว่าถ้ากองทัพสร้างมาตรฐานใหม่แบบนี้ได้นะครับภาพลักษณ์ของกองทัพในสายตาของประชาชนเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอนครับขอบคุณครับ